หืม เรียกแบบสนิทสนม เธอยอมรับผิดมาซะ ก่อนที่ฉันจะเดือดไปมากกว่านี้ อืม ผิดอะไร ฉันทำอะไรผิด ทำผิดแล้วยังไม่รู้ตัวอีก อะไรเนี่ย นายก็อธิบายมาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอลองนึกทบทวนสิ่งที่เคยทำดูสิว่ามีอะไรบ้าง ยอกย้อนเนาะ โมโหละพานชะมัด เธอลองดูวัตถุดิบที่ฉันต้องใช้ทำอาหารสิ ทำไมมันห่วยแตกสิ้นดีอย่างนี้ ฮะ ห่วยแตกยังไงหรอ ก็กระเพาะปลาที่เธอเอามาให้น่ะ มันห่วยแตกสิ้นดีน่ะสิ มันไม่ใช่กระเพาะปลา อ่านว่าอะไรอะ มอเอ็นนอเมียน ไม้โท ไม้เอกเมียน ไม้โทเมียนเหรอ <laughs> อย่างที่ฉันต้องการ มันคืออะไรเหมือนปลาตะเพียนหรือเปล่า ไม่ใช่ มันเป็นปลาของจีนที่มีกระเพาะแพงที่สุดในโลก แต่กระเพาะปลาของเธอมันไม่ใช่ <laughs> สงสัยจะเป็นกระเพาะปลาตะเพียนสารละมั้ง ถึงได้กากแบบนั้น มันก็เอามาทำกระเพาะปลาได้เหมือนกันนั่นแหละ เรื่องมาก พูดมาได้ อยากรู้จริงๆ เธอมีสมองหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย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  ทำไมต้องว่ากันขนาดนี้ด้วย ก็เธอไม่ได้เรื่องจริงๆนี่นา นายเป็นคนใจร้าย ฉันก็แค่จริงจังกับการทำอาหารมันผิดด้วยหรอ ก็พูดกันดีๆก็ได้นี่นา ไม่เห็นต้องดุขนาดนี้เลย ไม่รู้หรอว่ามันทำให้หน้ายับได้นะ นี่เธออย่ามากวนโมโหกันนะ นายก็เลิกด่าฉันสักทีสิ เอาแต่ว่าฉันไม่อธิบายอะไรสักอย่าง ถ้าอย่างนั้นฉันจะบอกให้ว่าเธอน่ะเลือกวัตถุดิบไม่เป็น คือเธอไม่เข้าใจเลยน่ะสิ ก็เลยจะมาสอนใช่ไหม ว่ากระเพาะปลาที่ดีจะต้องเป็นของ นั่นแหละ ไม่ใช่อะไรส่งๆแบบนี้ แต่ถ้าเป็นของดีฉันก็จะไม่ว่าเลย แต่นี่มันโพรงอากาศโคตรหยาบแถมยังกระด้างอย่างกับหนังหมู โห ไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ย กวนตีน แล้วยังไงนี่ฉันไม่ได้มาให้ความรู้นะ ฉันมาร้องเรียน แล้วถ้าขืนร้านใช้วัตถุดิบไม่ได้คุณภาพแบบนี้ ชื่อเสียงฉันก็ป่นปี้หมดกันพอดี โอเค เดี๋ยวฉันจะติดต่อร้านที่ขายของพวกนี้ให้นะ บางทีมันอาจจะไม่มีอะไรผิดพลาดขึ้นก็ได้ ยิ่งกว่าผิดพลาดอีกนะจะบอกให้ กระเพาะปลากากๆแบบนั้นน่ะอย่าให้ฉันเรียกว่าวัตถุดิบเลย คุณภาพแย่จนแบบแค่หยิบขึ้นมากลิ่นอ้วกก็ติดปลายมือขึ้นมาเลย ถามหน่อยแล้วฉันจะทำกระเพาะปลาน้ำแดงที่ดีได้ยังไงฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ใช่นะเซ มิน่าล่ะนายถึงโกรธขนาดนี้ เข้าใจฉันขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะ รู้ปัญหาแล้วก็รีบไปจัดการซะ เอาน่าเอาน่า ฉันจะรีบจัดการให้เลย แล้วถ้าจะให้ดีเธอก็หาเชฟอาหารจีนมาทำแทนฉันซะ เพราะวันนี้ฉันไม่มีอารมณ์ทำงานแล้ว เฮ้ย นายไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นนี่มันเวลางานนะ ทำไมจะไปไม่ได้ วันหลังก็ทำงานให้มันละเอียดหน่อยล่ะ นี่มันคืออาหารประณีตนะอย่ามาทำชุ่ยๆ ถ้ามักง่ายแบบนี้ก็เป็นเชฟอาหารแคปซูลไปเถอะ อาหารแคปซูลต้องมีเชฟด้วยเหรอ ฉันประชดเฟ้ย แต่เพราะแค่หงุดหงิดก็เลยไม่อยากทำอาหารแล้วเนี่ยนะ ใช่ ในเมื่อของมันห่วยฉันก็ทำอาหารไม่ได้ ขืนทำไปรสชาติห่วยแตกขึ้นมาเสียชื่อแดนมังกรเฮยหลงพอดี ไม่ได้นะ นายเป็นเชฟประจำวันนี้ ถ้านายไม่อยู่แล้วใครจะทำอาหารให้ลูกค้าล่ะ ก็บอกไปแล้วไงว่าของไร้คุณภาพฉันไม่ทำ แล้วฉันก็ได้ยินมาว่าเธอทำอาหารพอใช้ได้ วันนี้เธอก็แสดงฝีมือไปเลยแล้วกัน นายจะบ้าเหรอ อย่าทิ้งกันแบบนี้สิ ถ้าไม่อยากให้ฉันเทอีก คราวหลังก็เตรียมวัตถุดิบให้พร้อม ของต้องดีวัตถุดิบต้องครบ ฉันอุตส่าห์มาเป็นเชฟที่นี่เพราะคิดว่าอนาคตไกล อย่าทำให้ฉันผิดหวังสิ นี่เฮยหลงขอร้องล่ะ ถึงฉันจะทำอาหารเป็น แต่ก็ไม่ได้เก่งเท่าเชฟมืออาชีพนะ ถ้าลูกค้าสั่งเมนูยากๆฉันจะทำยังไงเล่า ไม่รู้ เธอก็หาทางออกเอาเองแล้วกัน นายมันคนแล้งน้ำใจ เหอะ อยากจะด่าอะไรก็ด่าไปเหอะ แต่รู้ไว้ซะว่าฉันไม่มีทางเอาชื่อเสียงของฉันที่สะสมมาเนิ่นนาน ไปแลกกับการทำอาหารที่ไม่ได้คุณภาพเด็ดขาด หวังว่าพรุ่งนี้จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะ พูดจบเฮยหลงก็ถอดผ้ากันเปื้อนออกแล้วก็เดินหันหลังออกไปจากครัวทันที ดูเขาไม่ใยดีต่ออนาคตของครัวแม้แต่น้อย เดี๋ยวสินายจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวสินายจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ ตาบ้า เชฟคนนี้เหมือนเชฟฮิโรมิสึเลยอะ อารมณ์เดียวกันเลย